สวัสดีค่ะ คุณครูติ้ง จากเพจผลิตภัณฑ์ธรรมชาติโดยครูติ้งนะคะ วันนี้เราจะนำสาระดีๆที่เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมาเสนอกับทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกท่านเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆที่เพจผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ by ครูติ้งหรือไปสั่นกระดิ่งกิ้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 ง ที่ YouTube ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ by ครูติ้งนะคะ เรามีสิ่งดีๆที่จะมา ให้ทุกท่านได้รับชมในทุกคลิปเลยนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะนำมาให้ทุกท่านนะคะก็คือประโยชน์ของเมล็ดฟักทองนะคะ เมล็ดฟักทองนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเมล็ดฟักทองแบบอบธรรมชาตินะคะ อันนี้จะช่วยทั้งภายในและภายนอกร่างกายของเรานะคะ เพราะว่ามันมีเส้นใยสูงนะคะ และโปรตีนมากนะคะสำหรับที่จะให้ร่างกายเราได้นำไปใช้นะคะ เป็นโปรตีนจากพืชนะคะ และทีนี้ สิ่งที่ดีอีกตัวหนึ่งในเมล็ดฟักทองก็คือดีต่อฮอร์โมนเพศชายนะคะ ปรับความดันโลหิต ทำให้มีในเม็ดนี้มันมีทั้งแมกนีเซียมและโพแทสเซียมนะคะ เขาบอกว่าจะช่วยทำให้หัวใจเราแข็งแรง หลอดเลือดเราแข็งแรงนะคะ ถ้าพอหัวใจเราดีนะคะ มันก็จะส่งผล ทำให้เลือดไหลเวียนในร่างกายดีนะคะ เพราะมีสารโอเมก้าเยอะมากนะคะ ในเมล็ดฟักทองนี้นะคะ มีสารอัลฟาไลโนเลอิกนะคะ ซึ่งมันจะเป็น สารที่อยู่ในโอเมก้าสาม เมล็ดฟักทองก็จะให้โอเมก้าสามแก่เรานะคะ แล้วก็ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้ววัยเจริญพันธุ์นะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยป้องกันตัวอสุจินะคะทำให้ตัวอสุจินี้แข็งแรงนะคะ แล้วอีกประโยชน์หนึ่งก็คือจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระให้เรานะคะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็มาหาเรายากนะคะ แล้วเส้นใยอาหารในเมล็ดฟักทองนี้ก็จะช่วยทำให้ ระบบขับถ่ายของเราดีสะดวกและก็เป็นเวลานะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนท่านใดที่อยู่ในสายสุขภาพที่ชอบออกกำลังกายนะคะ หรือต้องการลดน้ำหนักตัวนี้เลยค่ะ มันจะช่วยสร้างเซลล์ใหม่แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อ แข็งแรงนะคะสำหรับตัว พี เอช ในร่างกายของเรานี้มันสมดุลนะคะทำให้มันได้ฟื้นตัวในธรรมชาติไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างเกินไปนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ก็รู้นะคะ อาหารที่เรากินจะเป็นอาหารที่มันเกิดอาการ ที่เขาเรียกว่าเป็นอาหารแปรรูปนะคะอาจจะทำให้ค่า พี เอช ในร่างกายของเราเป็นด่างบ้างเป็นกรดมากเกินไปตัวนี้จะช่วยไปปรับ พี เอช ในร่างกายของเรานะคะแล้วก็เราก็จะมีแรงต้านทานต่อความเจ็บป่วยนะคะเพราะว่ามีสังกะสีเยอะมากนะคะในเมล็ดฟักทองนะคะและอีกอันหนึ่งก็คือเส้นผมของเรานะคะจะทำให้เส้นผมแข็งแรงนะคะผมยาวสลวยแข็งแรงนะคะ อ่าและทีนี้ ประโยชน์ของเมล็ดฟักทองก็มีแต่สิ่งดีๆกับเรานะคะลืมนะคะถ้าชอบใจในคลิปที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ธรรมชาติอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆที่เพจผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ by ครูติ้ง หรือที่ YouTube เพื่อกดกระดิ่งกิ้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 ง วันนี้ คลิปของเรานะคะจะมาพบกับท่านใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ